สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ ผมขวัญ Gazzy สี่คูณสี่ สุราษฎร์ธานีนะครับ วันนี้จะพามาดูเจ้า เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ อีกหนึ่งคันนะครับ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ คันนี้เนี่ยเริ่มต้นจากตัวรถจะเป็น Ford Ranger สามพันสองร้อย Wildtrak ปี สองพันสิบสอง นะครับ ได้รับการตกแต่งอะไรไปบ้าง คันนี้ เป็นชุด wide body นะครับ จาก ที ที เอ็น นะครับ ติดตั้งชุด wide body โดย Loft Modify นะครับ เราก็จะให้ดูว่าคันนี้ได้ทำอะไรบ้าง ไฟหน้านะครับ เป็นไฟหน้าแบบของอเมริกานะครับ ตัวนี้จะต่างจากไฟหน้าตัวเดิมๆนะครับ ชุด body part ทั่วไปก็อย่างที่เคยเห็นใน เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ คันก่อนๆนะครับ แต่คันนี้จะพิเศษกว่าสักนิดนึง ขนาดของล้อเนี่ยจะใช้ขนาด ยี่สิบสี่ นิ้วนะครับ ออฟเซ็ตเนี่ยลบเจ็ดสิบหกนะครับ ยางเป็นขนาด สามสิบห้าคูณสิบสามจุดห้า นะครับ คันนี้ถ่างไม่พอนะครับ ลูกค้าต้องการความกว้างที่เพิ่มขึ้น เราก็ได้ทำการติดตั้งนะครับอะแดปเตอร์ล้อหนุนเข้าไปอีก สอง นิ้วนะครับ จากลบเจ็ดสิบหกเนี่ย บวกเข้าไปอีก ห้า เซนประมาณ หนึ่งร้อยสิบหก ลบหนึ่งร้อยสิบหก นะครับ จะเห็นว่าล้อจะถ่างออกมาเยอะนะครับคันนี้ช่วงล่างได้รับการปรับปรุงอะไรไปบ้างนะครับ ช่วงล่างเราเลือกใช้นะครับ โช้คหน้าเป็น โอ อี เอ็ม สองจุดห้า นะครับ จาก Profender จะมีโช้คกันสะบัดอีกหนึ่งตัวนะครับ ติดตั้งเพิ่มเข้าไป ส่วนปีกนกเราใช้ของออปชั่นนะครับ คันนี้ด้านหน้าเนี่ยยกขึ้นไป สองจุดห้า นิ้วนะครับ โช้คด้านหลังจะเป็น Profender นะครับ เป็นตัวท็อปเลยจะเป็น Profender Bypass ซึ่ง หนึ่ง ท่อเนี่ยสามารถปรับได้ถึง ยี่สิบสี่ ระดับนะครับ ก็จะมีท่อฝั่ง compress สองท่อนะครับ แล้วก็จะมีท่อฝั่ง rebound หนึ่งท่อนะครับ ด้านหลังได้รับการรองก้อนขึ้นไป หนึ่งจุดห้า นิ้ว ก็รองก็จะใช้ของออปชั่นรวมทั้งตัวต่อหูโช้คด้านหลังก็จะเป็นจากค่ายออปชั่นเหมือนกัน คันนี้เซ็ตช่วงล่างต้องการนุ่มๆขับสบายๆนะครับ ไฟท้ายก็จะเป็นแนวอเมริกานะครับ ตัวนี้ไฟท้ายจะเป็นไฟท้ายแต่งพิเศษนะครับ กันชนด้านหลังก็จะเป็นจากค่าย ที ที เอ็น Hyper Sport เหมือนกันนะครับ คันนี้เป็นสีดำเข้มเลยนะครับจะเห็นว่าคันนี้ดูดุและใหญ่มากนะครับ ด้านข้างก็จะมีบันไดไฟฟ้า e-board นะครับเพื่อความสบาย นะครับความสบายในการขึ้นลง จะมีไฟส่องด้วยนะครับ ปิดเปิดเหมือนกัน นะครับ สนใจที่จะต้องการตกแต่งรถแนวนี้นะครับติดต่อได้นะครับที่เราที่ Gazzy สี่คูณสี่ สุราษฎร์ธานีนะครับหรือติดตามผลงานต่างๆจากช่อง YouTube หรือว่าเพจ Facebook ได้สำหรับวันนี้เนี่ยต้องขอบคุณทุกท่านมากนะครับที่ติดตามรับชมช่องของเรานะครับขอบคุณครับ